ไม่เป็นไรลูกตกแล้วไม่เป็นไร ทิ้งไปเลยลูก หนูกินอันใหม่ดีกว่า นี่ในชามเต็มเลย โอ้โห ทำไมกินผักเก่งจัง เอาใช้ช้อนสิลูก เอาใช้ช้อน โอ้ว้าว เก่งจังเลย เก่งจังเลยลูก ว้าว อื้อหือ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม อร่อยเหรอลูก อ๋อ ชอบกินแครอทเหรอ ยัมมี่ไหม ไหนทำย้ำย้ำสิ ย้ำเหรอ นี่ไงลูก นี่ไง เออ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวกินไอติม เดี๋ยวกินข้าวหมดก่อน
มัมข้าวก่อน